ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศิวิไลวานิชนะครับคลิปนี้เนี่ยเราพานะครับทุกท่านมาอยู่ในงานที่โชว์เกี่ยวกับพวกนวัตกรรมนะครับเครื่องจักรนะฮะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ แล้วก็เครื่องจักรอุปกรณ์โรงงานชั้นนำของประเทศเลย นะครับนะฮะมาจัดแสดงในงานพอดีว่าในงานนี้เรามี partner นะครับธุรกิจเรามาออกบูธด้วยเราก็จะมาเยี่ยมชมกันนะครับว่าเอ๊ะเป็น partner เจ้าไหน นะครับนี่เลยฮะ partner ที่ค้าขายอยู่กับเรานะครับก็เป็นมิตซูมารุนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมอะไรที่มาโชว์ภายในงานกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาหาทาง ที่เจ้าหน้าที่บูธกันเลย ก็นี้นะครับอย่างที่บอกฮะว่าบริษัทเราจำหน่ายสินค้าที่ได้รับมาตรฐานนะครับของมิซูมารุเนี่ย สินค้านี่ฮะเดี๋ยวให้ดู Thailand นะครับผลิตในประเทศไทยนะฮะมีมาตรฐานมก.แล้วก็มาตรฐานสากลต่างๆตรงนี้นะฮะ ก็สินค้า คุณภาพเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่หน่องนะครับพี่หน่องจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทเดี๋ยวจะมาให้ความรู้กันพอดีผมสังเกตเนี่ยเดินมาที่บูธ TAT นี่เกี่ยวข้องยังไงกับมิซูมารุครับ
TAT เป็นบริษัทที่พัฒนาผลิต
ผลิต
เครื่องใช้ไฟฟ้าในแบรนด์ของมิซูมารุค่ะ
มิซูมารุก็คือทำเป็นโรงงาน
ใช่ เป็นโรงงานของใช
ผลิตในประเทศไทยเลย่นะฮะ นะครับซึ่งก็วันนี้เนี่ยปีนี้เห็นว่างานนี้เขาเป็นโชว์นวัตกรรมใหม่ๆกันใช่ไหมปีนี้เนี่ยทางมิซูมารุทาง
ใช่ค่ะ
TAT เนี่ยเรามี Product อะไรที่มานำเสนอเป็นพิเศษฮะ
ก็ในปีนี้ก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นค่ะซึ่งเป็นใช่ค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในแบรนด์ของ TA Robot
TA Robot
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็คือตัวเนี้ยที่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เพราะว่าเรามีแสง UV ในการฆ่าเชื้อ
อืม
ใช่ที่พื้นผิวในขณะที่เขาทำความสะอาดอยู่
ก็คื อปกติเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไปที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยที่เราเห็นมีหลากหลายแบรนด์อ่ะจะไม่มีตัว UV Stable ไอตัวฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช
แต่ตัวของเรามีใช่ไหมฮะ
่ ใช่ ก็มีทั้งสองรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น
อืม
smart ตัวคือตัวสีขาวเนี่ยค่ะ จะเป็นตัว smart เนี่ยเขาก็จะ ฆ่าเชื้อทั้งพื้นผิวและในกล่องเก็บฝุ่นด้วย
อืมแล้วสองตัวนี้ต่างกันยังไงครับที่
ใช่แต่
รุ่น Smart กับรุ่น Strong
ก็คือสองรุ่นนี้แตกต่างกันที่ การฆ่าเชื้อแสง UV
อืม
Smart จะฆ่าเชื้อทั้งในกล่องเก็บฝุ่นแล้วก็พื้นผิวขณะที่ทำความสะอาด แต่ Strong จะฆ่าเชื้อแค่พื้นผิวในการทำความสะอาดแค่นั้นใช่
อ๋อเป็น two way แล้วก็เหมือนกับมี Wi-Fi สามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยแต่ตัว Strong นี่คือจะ
ใช่ค่ะก็จะ ไม่ได้ก็
วิ่งตามพื้นที่ที่เขากำหนดไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือถ้าอย่างนี้คือเป็นการ manual ก็คือใช้ manual ผ่านรีโมทสั่งงานผ่านรีโมทได้อย่างเดียว
อ๋อโอเค
แต่ว่าในตัว smart เนี่ยผ่านรีโมทก็ได้ ตัวเครื่องก็ได้ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันก็ได้
ครับ นะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ต้องบอกว่าคือเชื้อโรคเชื้อฝุ่นอะไรเงี้ยมาแรงมากนะครับถ้าเกิ่ดดูดอย่างเดียวแต่ว่าพรมเนี่ยมันเก็บเชื้อโรคไว้อยู่ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรค
ใช ใช่
ก็เสี่ยงต่อการที่แบบว่าเนาะจะติดเชื้อโรค
ก็เป็น ใช่ค่ะพรมนี่ยิ่งเป็นแหล่งสะสมเลยใช
เชื้อแบคทีเรียใช่ไหมที่นี้เดี๋ยวเราพามาดูเจ้าตัวเครื่องของตัว robot นะครับโอเคว่ามันเป็น robot เดี๋ยวดูอันนี้จะเป็นรุ่นตัว
รุ่น smart ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่น smart ก็คือรุ่นตัว high สุดเลย
ใช่
นะครับเดี๋ยวให้ คุณอะไรนะผม
น้องค่ะ
คุณหน่อง present ให้ดูคร่าวๆดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อนนะคะว่ารุ่น smart ที่บอกว่าตัวฆ่าเชื้อแสง UV อะค่ะเขาจะอยู่ตรงไหน อันนี้จะเป็น แสงที่เขาปล่อยออกมาในการฆ่าเชื้อ
อ๋อ
แล้วแปรงตรงกลางก็จะเป็นแปรงขนาดใหญ่ที่สามารถกวาดเส้นผมได้ด้วย
ครับ
มีแปรงคู่หน้า
ก็คือ มีแปรงตรงนี้ใช่ไหมครับกวาด่ฝุ่นนะฮะแต่ว่าที่พิเศษก็คือตรงนี้เลย
ใช ใช
เวลาที่เขาวิ่งทำงานจะเป็นแสงสีฟ้าใช่ไหมฮะออก่มาแล้วก็ในกล่องเก็บฝุ่นก็จะมีตัวแสงสีฟ้าเนี่ยตัว
่ ใช
UV เนี่ยคอยฆ่าเชื้อด้วยอีกช็อตหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าในกล่องเก็บฝุ่นเขาก็จะเป็นแสงอยู่ตรงนี้
นะฮะ นี่นะฮะจะมี 2ที่
ใช่
นะฮะ
ตรงนี้ค่ะ
เนาะแล้วก็แอบเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว TA Robot ถ้าเกิดใครติดตามตัวเพจเขานะครับก็จะมี บริษัท TA Robot เนี่ยก็จะให้บริการเกี่ยวกับ รับผลิตหุ่นยนต์ด้วยนะหุ่นยนต์ที่เป็นแบบเสิร์ฟอาหารหรือแบบทำเป็นหน่วยบริการตามร้านอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
มีค่ะ มีอันนั้นเราจะเป็นเหมือนกับว่าให้เช่าหรือว่าให้ซื้อ
มี
ใช่ เราจะมีทั้งบริการเช่าและซื้อ
ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็น Product Consumer ก็คือตัว
ใช่ค่ะ
robot ตัวนี้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดใครที่มาแล้วเริ่มสนใจแล้วโอเคก็ติดตามได้ในเพจเนาะจริงๆ
เพจค่ะ ใช่ ก็คือเพจก็คือชื่อเพจ
มีเครื่อง
Hygiene by
Hygiene by TA
TA Robot ใช
ครับผ่มก็มีเกี่ยวกับพวกรีวิวการใช้งานแบบละเอียดเลยซึ่ง
ใช่ค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวเราจะเอาไปรีวิวด้วยนะครับตัวนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆว่าโอเคเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็คืองานที่เขาเป็นงานที่โชว์เนาะเกี่ยวกับนวัตกรรมพวกเครื่องจักรใหม่ๆประจำปี 2565 นะครับก็นี่แหละฮะ นวัตกรรมใหม่ของทางมิตซูมารุด้วยนะฮะ
ใช่หรือว่าใครต้องการแบบอยากดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่ YouTube ของ TA Robot ก็ได้ค่ะ ในนั้นเราจะ
ใช่
สอนวิธีการใช้งานทั้งสองรุ่นอยู่ในนั้น
นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวทางเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีจำหน่ายด้วยนะครับก็ติดตามได้เลยเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษ
ใช่
ให้ ลูกค้าแน่นอนนะครับ นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหน่อง
ค่ะ
มากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เนาะแล้วก็ โอเคฝากคุณผู้ชมนะติดตามทางช่องทางบริษัทไว้ด้วยนะครับ YouTube Channel นะฮะหรือว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ใดๆก็ตามใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับตัวนี้จริงๆถ้าเกิดว่าลูกค้ามี
ค่ะ
warranty ยังไงบ้างนะฮะลืมถาม
ก็คืออันเนี้ยจะเป็นรับประกัน1 ปีค่ะทั้งสองตัวทั้งสองรุ่นเลยใช
รับประกัน1 ปีนะครั่บถ้าเกิดมีปัญหาก็สามารถติดต่อ
ส่งเคลมส่งซ่อมได้
แล้วถ้าเกิดมันใช้งานไม่น่าจะติดตั้งยากเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะใช่ใช
ลูกค้าสามารถติดตั้งได้ตัวเองได้
่
นะครับ
ก็คือเราจะมีขั้นตอนการใช้งานการเชื่อมต่อยิ่งตัวของตัวเนี้ยค่ะตัว smart เนี่ยเราจะมีขั้นตอนให้หมดว่าเชื่อมต่อกับมือถือผ่านแอปเนี่ยเชื่อมต่อยังไง
โอเคนะฮะก็
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาโชว์การใช้งานนะฮะจบคลิปด้วยการโชว์การใช้งานตัวนี้แล้วกันว่าขนาดทำงานเขาเป็นยังไง นะฮะก็ใครที่สนใจก็ สั่งซื้อก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ